I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope.
ก็ได้ทำที่จริงไปครั้งนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวพีเองจะมีการถ่ายโฆษณาที่นู่นด้วย แล้วก็มีไป fashion week ด้วยครับผม แล้วก็มีโปรเจกต์พิเศษกับทาง L'Officiel ด้วยครับ
มีรายละเอียดบ้างอะไรบ้างมีทั้งสามอย่างโปรเจกต์ทั้งสามกิจกรรมทั้งสามอย่าง
ก็ถ้าเป็นโฆษณาก็เราติดตามแล้วกันว่าจะเป็น product อะไรนะครับผมเพราะว่าเราก็ยังพูดไม่ได้ไงเราต้องไปเดินทางไปถ่ายก่อนครับผมแล้วก็ส่วน
อ่าฮะ
fashion week นะครับก็จะไปดูโชว์อะไรบ้างอันนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามดีกว่า เพราะว่าเราจะได้แบบว่าเราลุ้นไปด้วยกันสนุกสนุกไปด้วยกันครับผมแล้วก็โปรเจกต์พิเศษกับ L'Officiel ก็จะเป็นการถ่ายหนังสือเนี่ยแหละครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันรายละเอียดนะครับผม
ไปรอบเดียวถือว่าคุ้มเลยใช่ไหมพี่
ก็ไปยาวๆเลยครับผม
เอ อ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ไปดู fashion week ที่ปารีส
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ไป Paris Fashion Week นะครับผมแล้วก็เป็นโชว์ผู้หญิงด้วยครับ
จะเก็บไอเดียอะไรกลับมาบ้างพี่
พี่ว่ามันคงเป็น inspiration หลาย ๆ อย่างนะครับผมเหมือนการไปที่นู่นเราอาจจะได้เห็นอะไรต่าง ๆ มากขึ้นได้เห็นแบบคือได้เห็นลุคใหม่ ๆ มากขึ้นอะไรเงี้ยการที่เราไปดูอะไรเงี้ยมันก็เป็น inspire ให้เราอยู่แล้วในการแต่งตัวของเราด้วยครับผม
อืมเป็นสิ่งที่เราอยากไปดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็เป็นอะไรที่เราชอบครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปดูก็รู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมก็ได้ไปถือว่าเป็นสนุกสนุกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยครับผมเพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ part ด้วยที่พี่ไปทำทั้ง fashion week ด้วยทั้งโฆษณาด้วยโฆษณาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในการถ่ายโฆษณาที่ต่างประเทศครับผม
คาดหวังไหมครับพี่กับสิ่งที่จะได้กลับมา
ไม่คาดหวังไหมพี่รู้สึกว่าพี่ไปแบบเอาความสุขดีกว่าเป็นสนุกสนุกกับเราดีกว่าครับผมก็ไม่ได้คาด อย่าแบบ ไม่ได้คาดหวังว่าแบบเอ้ยเราจะต้องแบบได้อะไรแบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกันครับ
อืมเตรียมไปกี่ลุคครับพี่ครั้งนี้
ก็เตรียมไปจริง ๆ ก็ประมาณ 6-7 ลุคครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปเอาที่นู่นเพิ่มด้วย
กระเป๋ากี่ใบกระเป๋ากี่ใบ
กระเป๋า2ใบเองเดี๋ยวค่อยซื้อกลับมาอีก
หลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นลุคอะไรของพีพี
คาดหวังว่าได้พอมันหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งตัวโป๊ไม่ค่อยได้ครับผมก็รอดูแล้วกันรอติดตามแล้วกันผมก็จะเป็นแบบ street casual ปกตินี่แหละครับ
มีเว้าหน้าเว้าหลังให้แฟนๆไหมฮะ
เบาหน้าเบาหลังก็รอดูแล้วกัน
คุณคิดว่าไงคุณกิ้นส่งกำลังใจเป็นไงบ้างคะ
คุณกิ้นช่วงนี้เขาก็ซ้อม fan meet เดี่ยวเขาครับผมก็ส่งกำลังใจมาให้เนี่ยแหละครับตอนแรกเขาก็เหมือนจะมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงคิวงานวันนี้เขาก็ไม่ว่างด้วย
เราจะกลับมาทันแฟนมีตของเขาไหม
ครับกลับมาทัน fan meet ของเขาไหม รอติดตาม ไม่สัญญาไม่สัญญา
เรารู้สึกอย่างไรหลังๆนี่รู้สึกเราเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นไปแล้วแล้วทุกคนจับตามองเรามากเลยเรื่องแฟชั่น
พี่ว่าตัวพี่เองมีสนุกกับการที่ไปแต่งตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมไม่ได้โฟกัสว่าจริงๆก็พี่เป็นตัวพี่เองเป็น fashion icon นะตัวพี่เองแต่งตัวอย่างงี้มันถึงจะถูกต้องอะไรเงี้ยพี่ว่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนแล้วแต่บุคลิกของเขามากกว่าว่าเขาใส่อะไรแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาสบายใจใส่อะไรแล้วเขามั่นใจอะไรอย่างงี้ครับผม
อย่างแฟชั่นชุดล่าสุดของโพเอ็มเหมือนที่ทำให้แบบว่าแฟชั่นไม่มีคำว่าเพศไปแล้วฮะ
โพเอ็มที่เป็นตัว bodysuit ใช่ไหมครับผมก็พี่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราเหมาะกับอะไรอย่างที่พี่บอกเนี่ยแหละครับผมตัวพี่เองพี่ที่จริงพี่ได้
ใช่ใช่
look จากโพเอ็มหลาย look มากในวันนั้นนะครับผมพี่ก็ตัดสินใจเลือกตัว bodysuit ตัวนี้เพราะรู้สึกว่าแบบมันดูแบบเหมาะกับเรารู้สึกมันดูไปกับบิลกินด้วยอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วการเป็น bodysuit แล้วเราจะแบบใส่แล้วมันจะไม่ได้เลยอะไรเงี้ยพี่มองแค่ว่าโอเค cutting นี้มันเหมาะกับพี่พี่รู้สึกว่าพี่ใส่แล้วมันอาจจะดีสำหรับพี่พี่ก็เลือกตรงนั้นครับ
เหมือนทุกวันนี้แบบว่าภาพของ queen แฟชั่นมันเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวันแล้วพี่รู้สึก
ไม่อยากขึ้น
พี่ชมหรือเปล่า
ไงบ้าง
อ่าจริงจริง
ก็ดีใจครับผมที่ทุกคนให้การตอบรับดีขนาดนี้ครับผมดีใจที่แบบเราอาจจะเป็นแบบคนที่ inspire ให้หลายๆคนได้นะครับผมก็ สำหรับตัวพี่เองพี่ก็จะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าจริงๆก็สนุกไปกับมันเนี่ยแหละครับผมมีความสุขไปกับมันอยากจะใส่อะไรก็ใส่อยากจะแต่งตัวยังไงก็ได้ครับผมมันไม่มีถูกมีผิดอยู่แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ความสบายใจของเราความสุขของเราในแต่ละวันมากกว่าครับ
ถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงบรรยากาศในคอนเสิร์ตคนพิเศษมาด้วยรอบนั้น
ครับผม คนพิเศษ
คนพิเศษยังไงคะ
เขามาเซอร์ไพรส์นะจริงๆจริงๆก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะมาครับรู้ก่อนวันเดียวมั้งรู้วันแป๊บเดียวเองครับก็ดีใจที่เขามาเขาก็มา support เราตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจที่มีเขาอยู่ข้างๆเหมือนกันเหมือนเขาก็คอย support พี่ทุกเรื่องจริงๆครับ
ใช้เวลามองหาเขานานไหมครับวันนั้น
วันนั้นเอาจริงๆสารภาพว่ายังหาไม่เจอ
ไม่เจอ
แต่ว่าพอดูในคลิปก็หาเจอแล้ว ครับผม
ความรู้สึกเราปริ่มไหมคืนนั้นวันนั้น
ดีใจ ก็ปิ่มนะครับเป็นคอนเสิร์ตแรกๆด้วยที่พี่แบบเหมือนเป็นคนเดียวแบบไปเดียวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็น guest เดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ดีใจครับผมที่เหมือนพี่ๆทั้ง4คนก็ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เกียรติเราไปแบบพาเราไปเป็น guest ด้วยครับผมดีใจครับ
เหมือนเพลงก็เลือกออกมาเป็นแบบเพลงเข้ากับบรรยากาศเลยด้วย
ก็ตั้งใจเลือกเพลงว่าหนึ่งในไม่กี่คนอะไรเงี้ยเลือกให้แบบแฟนๆทุกคนที่ให้การ support เรามากกว่าครับผมก็เหมือนพี่ๆเขาอยากจะถามว่าแบบเราอยากเลือกสักเพลงหนึ่งอยากจะเลือกเพลงอะไรเรารู้สึกว่าอยากเลือกเพลงนี้แบบเป็นการแบบว่าตอบแทนแฟนคลับไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ได้ถามกินไหมว่าเขาอินกับเพลงที่เราร้องไหม
เขาอินไหมอ่ะ
เออ
เขาอินสุดๆเลยเหรอ
เออสุดๆไปเลย
แสดงว่าเขาต้องร้องเพลงนี้ให้พี่สักรอบหนึ่งแล้วล่ะ
แต่เราก็อินมากเหมือนกันนะน้ำตาไหลบนเวทีเลย
อินครับก็ดีใจที่เหมือนทุกคนแบบ feedback มันดีจริงๆเหมือนทุกคนให้การ support เราจริงๆแฟนๆก็แบบส่งกำลังใจมาถึงเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราอยู่บนเวทีเราในฐานะแบบคนที่ร้องเพลงส่งตรงนี้กลับไปพอเราได้รับมันกลับมาเรารู้สึกว่าเราดีใจจริงๆที่เรามีตรงนี้ได้ที่เรามาอยู่ตรงนี้พร้อมๆกับเขาทุกคนมากกว่าครับ
ลงจากเลยเวทีไปแล้วก็ยังเอาไม่ได้
แป๊บหนึ่งนิดนึงไงเพราะว่าเรายังค้างๆอยู่ครับผม
เขามีภาพไปบิวกิ้นไปปลอบนะวิ่งไปปลอบหลังเวที
เขาก็วิ่งเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยผมก็มาปลอบๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผม
เป็นไงบ้างมาก
ของที่เขาให้ไปอะไรครับพี่พีวันนั้น
วันนั้นรู้สึกจะให้เป็นแบบช็อกโกแลต
อ่า
ครับผม
เขาปลอบว่าไงวันนั้น
เขาบอกว่าอะไรเหรอครับ
เขาปลอบว่าอะไร
เขาไม่ได้บอกว่าเขาบอกโอเก่งเก่งมากเก่งแล้วนะทำแบบทำดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ช็อกโกแลตหวานไหมครับวันนั้น
ช็อกโกแลตหวานไหมมันเป็นแบบหวานอมเปรี้ยว
เออ
เพราะว่ามันเป็นไส้สตรอเบอรี่ไง
เหมือนช่วงนี้แบบจับไมค์บ่อยขึ้นร้องเพลงโชว์บ่อยอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ที่จริงดีใจนะครับผมคือจริงๆพอหลังจาก Summer Sonic มาแล้วพอมาที่ไทยอย่างเงี้ยเหมือนพี่ๆหลายคนก็ติดต่อมาอยากให้เราไปขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆดีมากๆเลยสำหรับเราเหมือนเป็นการฝึกเราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราก็คงไม่ได้มีโอกาสแบบไปขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆอย่างนี้หลายๆครั้งในเดือนเดียวแต่ว่าเดือนนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็3รอบเลยตั้งแต่ Summer Sonic มาจนถึงแบบพี่สแตมจนถึงซีไอปากหวานเรารู้สึกว่าจริงๆมันสอนเราด้วยมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองด้วยจากแบบจริงๆพี่ก็เป็นคนแบบว่าตื่นเต้นทุกรอบก่อนจะขึ้นเลยบางทีก็มือสั่นอะไรเงี้ยพอได้ขึ้นบ่อยๆได้เจอพี่ๆหลายๆคนได้ลองเปลี่ยนเพลงแนวเพลงการทำงานหลายๆแบบไปเรารู้สึกว่าเราก็คุ้นชินขึ้นก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้เราเก่งขึ้นด้วยครับ
อยากกลับจากปารีสมาคิวแบบร้องเพลงยาวไปถึงปลายปีเลยไหมฮะ
กลับจากปารีสมาก็มีคอนเสิร์ตอันหนึ่งใช่ไหมครับผมของที่เราพีไปร้องเปิดให้วงเกาหลีครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอันอื่นๆด้วยก็ยังไงก็รอติดตามครับ
นี่มีเวลาจัดแฟนมีตของตัวเองไหม
มีเวลาที่จริงกำลังหาช่วงเวลาจัดอยู่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับ
เอาปีหน้าเลยเหรอแฟนคลับอยากให้ได้ปีนี้นะ
คิด ปีนี้เต็มแล้วจริงๆพี่
เต็มแล้วเหรอ
คือถ้าปีนี้แบบรับหลายคอนเสิร์ตมากเดี๋ยวแบบซ้อมเราอยากเต็มที่กับมันไงคือพี่รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็น fan meet เดี่ยวพีก็อยากจะแบบให้เวลามันเต็มที่ซ้อมกับมันให้มันเต็มที่ด้วยครับ
อ่ะพี่อีกหนึ่งความภูมิใจล่าสุดกับรางวัลที่เกาหลี
ครับ
มอบให้เป็นรางวัลอะไรครับ
เป็น Seoul International Drama Award ใช่ไหมครับ สาขาเป็นOutstanding Asian Star Prize ครับผมก็ ก็ดีใจดีใจมากๆ อย่างปีที่แล้วเราได้เป็น Asian Star Prize ใช่ไหมครับ ปีนี้เป็น Outstanding ก็รู้สึกว่าเออจริง ๆ ก็ดีใจดีใจจริง ๆ ที่เหมือนแฟนๆ แบบยังให้การสนับสนุนเราอยู่ทั้งๆที่แบบซีรีส์เราอาจจะจบไปแล้ว หรือเราอาจจะเป็นมีผลงาน ไม่ว่าจะผลงานใหม่ๆ หลังจากซีรีส์ทุก ๆ อย่างอะไรเงี้ยเขาก็ยังให้การ support เราที่ดีเสมออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจดีใจจริงๆครับผมตอนแรกก็ plan กันไว้ว่าเราจะแบบบินไปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยแบบตารางหลายๆอย่างที่เราแบบพยายาม manage แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันน่าจะดูแน่นไปแล้วคิดว่าอาจจะแบบไปไปมาๆสุดท้ายอาจจะเป็น late ทุก ๆ อย่างเลยเรารู้สึกว่าโอเคงั้นก็โฟกัสกับสิ่งที่เรารับไว้ก่อนดีกว่าครับผมแล้ว
เสียดายไหมมันแบบพลาดโอกาส
เสียดายเสียดายแต่ว่าในใจจริงๆอยากไปรับจริงๆนะครับผมที่จริงวางแผนกันแล้วแหละว่าถ้าได้จริง ๆ เราก็ไปรับเพราะเรารู้กับทุกพร้อมทุกคนเลยว่าจริง ๆ เราจะได้ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราก็ plan ไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยครับ
เห็นมีส่งคลิปไปแบบขอบคุณแฟนๆที่โน่นด้วย
ใช่ครับผมก็มีส่งคลิปไปพอเรารู้ว่าเราได้อะไรเงี้ยเราไม่มีโอกาสได้ไปเราก็ส่งคลิปไปขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเราครับผมที่จริงไม่ใช่แค่ของสำหรับพีนะครับพี่ว่าจริงๆบิวกินด้วยหมายความว่าเราทั้งคู่ที่แฟนๆยังให้การสนับสนุนเราทั้งคู่อยู่ดีใจมากๆครับ
พี่ขออนุญาตถามถึงดราม่าที่เราถ่ายรูปกับที่
พี่ไม่เคยมีดราม่าใครนะ
พี่ไม่มีเนอะ
ที่อินสาลินอยู่ข้างๆเราแล้วเราแบบสะกิดเรียกเขาถ่ายรูปอย่างเงี้ยพอมีโอกาสได้เห็นข่าวนี้ไหมฮะ
ครับผม ได้ที่จริงได้เห็นที่เหมือนว่าน้องนูนิวใช่ไหมครับผมเขามาขอถ่ายรูปด้วยใช่ไหมครับก็ที่จริงคือเหมือนตอนนั้นนะก็ดูแฟชั่นโชว์ปกติเนี่ยแหละครับผมงานพี่ก้องคือนั่งอยู่ข้างพี่อิน เราก็รู้สึกว่าพอเขาถ่ายขอถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พอดูในกล้องแล้วว่ามันติดพี่อินด้วยแล้วก็บอกเอาพี่อินถ่ายด้วยกันไหมจะได้แบบว่าเออมองกล้องทีเดียวอะไรเงี้ยเราเผื่อว่าเราถ่ายไปแล้วแบบเอาหน้าเขาไม่ดีไม่เดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแค่สะกิดไม่ได้มีอะไรแบบ มากกว่านั้นเลยพี่รู้สึกว่ามันก็ปกติที่แบบเหมือนเขาชวนถ่ายรูปพี่ก็เต็มใจให้ถ่ายอยู่แล้วครับ
หลังจากอินได้ตอบคำถามไปได้ไปให้กำลังใจกับอินบ้างไหมฮะกับดราม่าที่เกิด
อินตอบว่าอะไรนะครับ
ที่เราไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ก็ที่จริงพี่ว่าพี่อินเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาไม่น่าจะเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมน่าจะเป็นแค่แบบ เหมือนเป็น moment นั้นที่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรจริงๆสำหรับตอนนั้นนะครับผมก็ รอบหน้าก็เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยเลย
เออ